เพื่อนๆเคยได้ยินตำนานเรื่อง นักเป่าปี่แห่งฮาเมลินไหมคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มักจะถูกเล่าขานอยู่ตามเขตชนบทแถวๆประเทศเยอรมัน ซึ่งมีเนื้อหาประมาณว่า ช่วงปี 1248 ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาด เนื่องจากมีกองทัพหนูบุกมายังหมู่บ้านฮาเมลิน ปัจจุบันตัวเมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณภาคกลางของเยอรมัน โดยพวกมันได้บุกเข้าโจมตีอาคารบ้านเรือนของชาวบ้าน กัดแทะอาหาร และแถมยังเอาเชื้อโรคร้ายเข้ามาแพร่ระบาดใส่ผู้คนอีกด้วย ว่ากันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก จนแม้แต่แมวเองก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าหนูร้ายพวกนี้ได้ เพราะพวกมันมีจำนวนมากกว่าเกินที่คนหรือสัตว์จะรับมือไหว แน่นอนว่าปัญหาดังกล่าว มันใหญ่เกินกว่าสติปัญญาของชาวบ้านธรรมดาจะแก้ไขได้ พวกเขาจึงได้ร่วมหารือกันว่าจะดำเนินการอย่างไรดี ก่อนที่จะตัดสินใจประกาศหาคนรับกำจัดหนูมายุติเรื่องราวดังกล่าวให้กับพวกเขา ในช่วงเวลาที่ชาวบ้านกำลังรับสมัครหาผู้ที่จะมาจัดการปัญหาเหล่านี้ ก็ได้มีชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นณทางเข้าของหมู่บ้าน เขาอาสาที่จะจัดการกับบรรดาเจ้าหนูตัวร้ายทั้งหลาย โดยชาวเมืองต่างก็พากันตกลงว่า ถ้าหากชายคนนี้จัดการปัญหาหนูล้นเมืองได้จริงแล้วก็ ชาวเมืองจะพากันยกสมบัติให้กับชายลึกลับคนนี้ เมื่อตกลงกันได้ ชายลึกลับก็เริ่มหยิบปี่ออกมา พร้อมกับบรรเลงบทเพลงอันแสนประหลาด ก่อนจะออกเดินไปท่ามกลางสายตาของชาวเมืองที่มาเฝ้ารอชมเหตุการณ์ดังกล่าว ทันใดนั้นเอง กองทัพหนูจำนวนมหาศาล ก็เริ่มโผล่ออกมาจากแหล่งที่ซ่อนของพวกมัน พร้อมกับเดินตามชายเป่าปี่ออกจากเมืองไป นักเป่าปี่พาพวกมันเดินไปถึงริมแม่น้ำ พร้อมกับเร่งทำนองให้เร็วขึ้น ทันใดนั้น พวกหนูก็พากันกระโดดลงไปในน้ำกันจนหมด เป็นอันว่าปัญหาเรื่องหนูก็หมดไป และส่งผลให้หมู่บ้านกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้ง เมื่องานเสร็จสิ้น นักเป่าปี่ได้ทวงถามถึงข้อตกลงที่ชาวบ้านไว้ให้กับเขา แต่ทว่าชาวบ้านนั้นกลับเบี้ยวค่าจ้าง พร้อมกับบอกชายแปลกหน้าคนนี้ว่า พวกหนูมันโดดลงไปตายในน้ำเองต่างหาก นักเป่าปี่ได้ยินเช่นนั้นก็โกรธจัด พร้อมกับประกาศว่า ในไม่ช้าเขาจะมาเอาสิ่งสำคัญที่สุดของชาวบ้าน ก่อนจะเดินหายออกจากหมู่บ้านไป หลังจากนั้นไม่นาน นักเป่าปี่ก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเริ่มบรรเลงบทเพลงไปตามท้องถนน น่าแปลกที่มีแค่เด็กๆเท่านั้นที่จะได้ยินบทเพลงอันแสนประหลาดนี้ โดยพวกเขาค่อยๆเดินตามหลังชายลึกลับต่อไป แม้ผู้เป็นพ่อและแม่จะพยายามห้ามลูกอย่างไร เด็กๆก็ไม่ได้สนใจ ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะเดินออกจากเมืองไป และไม่มีผู้ใดได้พบเห็นชายนักเป่าปี่พร้อมกับเด็กๆอีกเลย ว่ากันว่าเรื่องเด็กตายยกหมู่บ้านนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆศตวรรษที่ 13 หรือ 14 เนื่องจากมีภาพเด็กๆตายเป็นจำนวนมาก ต้นแบบของเรื่องราวประหลาดมีในกระจกสีของโบสถ์ที่เมืองฮาเมลิน ซึ่งถูกสร้างประมาณปี 1300 เป็นที่น่าเสียดายที่กระจกสีนี้ปัจจุบันถูกทำลายไปแล้ว เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปี 1284 ที่เมืองฮาเมลิน ประเทศเยอรมัน เกิดคดีเด็กจำนวนกว่า 130 คนหายสาบสูญไปอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุนี้ฮาเมลินจึงมีกฎหมายว่าห้ามร้องเพลงเต้นรำบนถนน และถูกกำหนดไว้เป็นเวลานานเลยทีเดียว มีการสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับสาเหตุที่เด็กหายตัวไป ทฤษฎีแรกบอกว่า เด็กๆเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุจมน้ำในแม่น้ำเวเซอร์ หรือตายในภูเขาฮอปเปนเบิร์ก เนื่องจากวันที่ 26 มิถุนายน เป็นวันเซนต์โยฮันและเปาโล ที่เมืองฮาเมลินจะมีธรรมเนียมจุดไฟบนภูเขาฮอปเปนเบิร์ก ซึ่งมีภูมิประเทศเป็นหน้าผาตัดและข้างล่างเป็นบึงลึก เป็นไปได้ว่าเด็กๆได้พากันขึ้นเขาไปตอนกลางคืนและเดินตกหน้าผา หรือเกิดโรคระบาดและเด็กถูกพาไปอยู่ที่อื่น เนื่องจากยุโรปเคยมีกาฬโรคระบาด และในฉบับของผู้เขียนบางคนระบุว่านักเป่าปี่อาจจะเป็นเครื่องหมายแทนยมทูตก็ได้ ทฤษฎีที่ 2 บอกว่า เด็กๆพากันออกจากหมู่บ้านเพื่อไปสร้างหมู่บ้านใหม่ ซึ่งในช่วงปีนั้นเป็นยุคที่มีหมู่บ้านใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และเด็กๆชาวเมืองฮาเมลินอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ 3. มีความเป็นไปได้ที่พวกเด็กงมงายศาสนา และจะไปเป็นนักรบครูเสดเพื่อปกป้องศาสนาคริสต์ แต่ถูกพวกยุโรปด้วยกันเองหรือคนอาหรับแขกเจ้าเล่ห์หลอกว่าจะนำทางไปเยรูซาเล็ม แต่แล้วก็พาไปขายเป็นทาสให้กับพวกนักรบอาหรับ ซึ่งมีตำนานและประวัติศาสตร์หลายฉบับยืนยันถึงเรื่องนี้ ในปัจจุบันสถานที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของเมืองฮาเมลิน กลายเป็นถนนสายสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก ถนนนั้นชื่อ
Bungelosenstrasse.
หรือถนนที่ไม่มีเสียงกลอง ทางเมืองได้ตั้งกฎห้ามเล่นดนตรี ร้องเพลงและเต้นรำที่เมืองนี้เป็นอันขาด เพื่อเป็นเกียรติให้กับเด็กๆที่หายตัวไป ในบริเวณใกล้กันยังมีตึกที่ชื่อว่า
Rattenfänger House.
หรือบ้านคนจับหนู ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะสร้างขึ้นในปีคศ 1602 ถึง 1603 ร้านอาหารหลายร้านในเมืองก็จัดในธีมคนเป่าปี่ และมีสินค้าเกี่ยวกับคนเป่าปี่ขายอยู่เป็นจำนวนมาก และทุกๆวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ยังเป็นวันคนจับหนูอีกด้วย เมืองฮาเมลินเป็นเมืองในแคว้นเนียดอร์แซสเซน ประเทศเยอรมัน ปัจจุบันมีประชากรประมาณ 60,000 คน เมืองนี้อยู่เลียบแม่น้ำเวเซอร์ ใกล้กับถนนเมลเพนอันมีชื่อเสียง มีอาคารเก่าแก่ของเมือง นอกจากนั้นยังมีการจัดงานแสดงละครและคอนเสิร์ตทุกๆปี ถ้าใครชอบฟังเรื่องแนวนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ของเรานะคะ